แม่จ๋าแม่จ๋า
จ๋า จ๋า
ทำไม
แม่กำลังจะนอนแล้ว
แม่จ๋าหนูเจ็บปัน
หนูง่วงนอนหรือยังคะ
แม่เจ็บปันแชร์
ทำอะไรนะลูก
เจ็บปัน
ลูกจะเตะบอลตอนนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องนอนก่อน เดี๋ยวค่อยเตะบอลตอนเช้าโอเคไหมคะ
โอ้ยกะ
นอนต้องทำยังไงคะลูก
อืม
นอนก็ต้องฝันดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
Say say good night ยัง
คือไง
Good night Good night baby baby โอ้ baby หลับแล้ว ยังชวนแม่เตะบอลอยู่เลย baby หลับแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเตะบอลกันโอเคไหมคะ
ที่ปัน
อืม เดี๋ยวค่อยเตะ ของขวัญชอบ ของขวัญชอบเตะบอลเหรอลูก
ชอบเจ็บเป็นแม่
สนุกไหมอะคะ
อืม
อ้าว สนุกไหมลูก
ใช่ไหมคะ
ไม่เอาไม่เอา เตะบอลได้จะเตะ เตะโทรศัพท์ไม่ได้แล้วลูก โทรศัพท์แม่พัง
จียืปัน
ลูกบอลอยู่ไหน
ยืปันอยู่ของยาง
ใช่ อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเรานอนก่อนแล้วเราจะไปเตะบอลกันโอเคไหม
ไอ้แก่
ค่ะ โอ้ จะเป็นนักเตะหญิง ใช่ไหม จะเป็นนักเตะฟุตบอลหญิงเหรอลูก
ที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 
ขี้มูก หนีขี้มูก หนีขี้มูก
แม่
จ๋า
จือทำทำนี่
ไหน คืออะไรอะลูก
คือขาวขาว
ขาวๆคือจมูก ขาวๆคือขี้มูกลูกหรือเปล่าลูก
แค่
ไหนดูสิ ไม่มี
คือขยะ
ช็อกโกแลตเหรอ ไหนช็อกโกแลต อันนั้นรูจมูกค่ะ <laughs> เขาเรียกว่ารูจมูกค่ะ อุ๊ย อุ๊ย
ไม่เคยแยะ
ไม่ใช่ช็อกโกแลต รูจมูก นี่ไง รูจมูกลูกอ่ะ อุ๊ย ง่วงไหม
นะคะ
นอนฝันดีนะคะ
ปันจี
ฝันดีนะคะคนเก่ง นอนนอนนอน โอ้ฝันดีคน โอ้หลับซะแล้ว ของขวัญหลับง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่อ่านนิทานให้ฟังก่อนนอนนะ ฟังเรื่องอะไรดีคะ
ปังยังจียา
ยีราฟ แล้วฟังหนูน้อยหมวกแดงไหม หนูน้อยหมวกแดงเอาไหมลูก
อากา
มีอะไรอีก ลาพันเซล
มียันจะเทว
แล้วเงือกน้อยหายไปไหนแล้วลูก นางเงือกเราอยู่ไหน mermaid อะ แม่ไม่เห็นหนังสือ mermaid มานานแล้วนะ ของขวัญเอาไปไว้ไหนลูก ของขวัญเก็บไว้ใช่ไหม
แต่มาเม ใช่มาเมเปล่า
อันนี้กบลูก
ไม่มาเมอยู่ไหนมาเม
เนี่ยแม่หา mermaid ไม่เจอนานแล้วนะเนี่ย
ไอ้หนูมาเมน
หรือ
หนูมาเมน
อยู่อยู่ห้องย่าหรือเปล่าลูก
อยู่ข้างนี้ค่ะ
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปหยิบมาเนาะ เอาไหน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 
เจี๊ยบ
ลูกชอบสัตว์โลกน่ารู้เนี่ย ลูกชอบ animal เหรอลูก
จับไอบีมา
อืม
เท่านี้นะ
เอออันนี้อะไรลูก
นี่หมี
โอ้ หมีน้อยใช่ไหม
อีน้อยแค่
โอเคเดี๋ยวแม่
มียีราฟ
โอ้ลูกชอบยีราฟมากเลย โอเค เดี๋ยวแม่อ่านให้ฟังนะคะ
มีเป็นแค่
โอเค เดี๋ยวเรามาฟังนิทานก่อนนอนกันนะคะทุกคน